รักอีกครั้งก็ยังเป็นเธอ ซีรีส์โรแมนติกดราม่าของคู่พระนางลินเย่นจิ้นกับว่านเผิง พระเอกซูเนียนชิน หนุ่มพิการทางสายตา แต่มีพรสวรรค์ทางด้านการแต่งเพลง เขาใช้นามแฝงว่าอีจิน เขารังสรรค์ผลงานจนเป็นเพลงยอดนิยม เป็นนักแต่งเพลงที่ปิดบังตัวตน ไม่ชอบออกสื่อ ปิดกั้นตัวเอง สุขุม พูดน้อย จริงจัง ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ นางเอกสางอูเยียน สาวน้อยที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นดีเจวิทยุจัดรายการเป็นของตัวเอง แต่ทางครอบครัวกลับคาดหวังให้เธอจบปริญญาจิตวิทยา เธอเป็นแฟนตัวยงของอีจิน นักแต่งเพลงที่ไร้ตัวตน หวังว่าจะได้พบเขาสักครั้งหนึ่ง คาแรคเตอร์ของเธอเป็นคนสดใส ตรงไปตรงมา จิตใจดี หัวรั้น โดยเรื่องราวเล่าถึงนางเอกที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย จะต้องเข้าไปฝึกสอนในโรงเรียนเด็กพิเศษที่เป็นผู้พิการ ประจวบเหมาะกับซูนินชิน เข้าไปสอนแทนอาจารย์ที่ลาคลอดลูก ทีแรกพระเอกก็ไม่อยากจะรู้จักนางเอกสักเท่าไหร่ แต่พอได้รู้ว่านางเอกเป็นคนที่น่ารักมีจิตใจดี จริงใจกับผู้คนซูนินชินก็เริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ว่าเขานั้นก็เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกัน ทีแรกปฏิเสธนางเอกทุกวิถีทาง ความรู้สึกของเขายากที่จะคาดเดา แล้วเธอยังมารู้ภายหลังอีกว่าซูนินชินก็คืออีจิน นักแต่งเพลงที่เธอชื่นชอบ แต่ตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มคบกันแล้ว โดยผ่านเวลามานานมากถึง 3 เดือน ทั้งคู่ค่อยๆสานสัมพันธ์ แต่ความรักก็ต้องมีอุปสรรคที่ทำให้ทั้งสองคนต้องเลิกจากกันไป แต่พระเอกก็ยังห่วงใยนางเอกอยู่เสมอ และได้รักษาอาการตาบอดของตัวเอง จนสุดท้ายก็กลับมามองเห็น เลิกเป็นนักแต่งเพลงหันมาบริหารธุรกิจของครอบครัว แล้วภารกิจสุดท้ายก็คือการง้อขอคืนดีกับนางเอกที่ทำให้ทั้งสองคนเลิกจากกันไป เพราะความเข้าใจผิดซีรีส์เรื่องนี้เล่าเรียบๆง่ายๆ ไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมา เพราะเรื่องผมว่าเดาง่ายไปหน่อย แต่ก็มีความสัมพันธ์ของตัวละครที่ซับซ้อน ส่วนฉากเลิฟซีนความฟินของคู่พระนาง เรื่องนี้ก็ไม่ได้ถือว่ามีเยอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะขายความโก๊ะของนางเอกที่ต้องตามจีบพระเอกในช่วงแรก ความเข้าใจยากของพระเอก ความรู้สึกที่ไม่อาจจะเข้าใจ โดยรวมแล้วผมให้เรื่องนี้ก็พอใช้ เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่มาก ก่อนจากกันไป ผมก็ต้องขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ แนะนำความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปมันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมสามารถพัฒนาตัวคลิปให้ดีมากขึ้นกว่านี้อีก แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ